อ่าก็สวัสดีครับผม ICER Channel กลับมาอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเข้าสู่ซีซั่นที่สองแต่วันที่สิบสองแล้วนะก็จะมาขอตัวนี้ละกันเนาะเออไปซื้อบูททองคำนะครับผมก็จะมาดูรางวัลแล้วกันเนาะว่าถ้าสมมติถึงเวลร้อยละมันจะมีอะไรบ้างแล้วกันเนาะ โอเคมาดูที่ preview ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีรางวัลบูททองคำรุ่นฤดูกาลนี้นะกรณีที่ไม่เติมนะครับผมก็จะมีนี่นะครับด้านบน เหรียญเงิน หมื่นแปดพัน นะครับค่าคอลุ่ม แปดพัน ดาวสามดวงนะครับเหรียญซีซั่นหนึ่งเก้าสองห้าแล้วก็เหรียญทองนี่นะครับหนึ่งเก้าสองห้าศูนย์ แล้วก็จะมีเอ่อ skin ทหารโป๊กเกอร์นะครับเป็น skin ทัฟฟี่กระบี่นะตัวนี้นะครับผมนี่นะครับรางวัลก็จะประมาณนี้ บัตร อี เอ็กซ์ พี สองร้อยยี่สิบเก้าใบนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติเกิดว่าหากว่าเติมรางวัลบูททองคำในฤดูกาลนี้นะครับผมก็ โอเคเลยแหละได้แมวฟรีหนึ่งตัวนะครับนี่เป็นแมวตัวแมวกรีดนะครับทูตกับเออ skin แมวดำนะครับหมาป่านักสู้ที่ผมคิดว่าดีแล้วกันนะ แล้วก็จะมี อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันห้า ใบนะครับผม นี่ครับแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ใบนะครับเหรียญเวลร้อยเลย แล้วก็รางวัล rare item อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม Boom Booming Vending นะครับผมก็จะเป็น skin S ของแมวทูตนะครับ โอเคก็ในเมื่อเราเติมไปแล้วนะครับก็มาปลดล็อกบูททองคำกันเลยดีกว่า ไป นี่นะครับเก้าร้อย แปดสิบแปดก็ซื้อไปเลย มา เรียบร้อยครับผม อืม อ่ากดไปเลยครับรับทั้งหมดนะ มาอันนี้ไว้ก่อนนะครับไว้ก่อนนะครับอันนี้นี่นะครับได้ของมาละ ชึบ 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 นี่แหละครับได้ทุดมาแล้วนะครับผมตัวหนึ่งนะครับยินดีด้วยได้รับตัวละครใหม่ นะครับผม อันนี้มีแล้วก็จะแลกเป็นแก่นแท้ skin ไปนะครับนี่เขาก็จะตั้งอัตโนมัติมาให้เลย โอเคนี่นะครับเวลหนึ่งที่เป็นบุตรทองคำนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วแหละ อ่าโอเคผมก็จะมาแนะนำ skill ของทูตละก่อนนะครับผมเอ่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ร้องเหมียวเหมียวนะครับก็จะเป็น เอ่อ skill นะครับผมที่สามารถใช้เวลากรีดร้องทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับถ้าโจมตีครบห้าครั้งนะครับก็จะทำให้ลดเอ่อค่าแข็งแรงลงแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสถานะมึนงงนะครับผมเลเวลสองก็ความถี่ในการปล่อย skill ศูนย์จุดสาม วิต่อครั้งนะครับเลเวลสามก็ลด cooldown skill นะ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น skill สาวน้อยที่โมโหนะครับผมก็เป็น skill ที่โอเคมากเลยนะ skill นี้เพราะว่า อ่า ถ้าอย่างเลเวลที่หนึ่งเลยครับ มันก็จะมีความเชี่ยวชาญในการซ่อนกลิ่นแล้วกันเนาะ ก็มองตรงนี้ว่ามันจะไม่มีเสียงเวลาเปิดปิดประตูครับ แล้วก็ถึงแม้หนูจะเห็นตัวเขาแล้ว แต่ว่าในในในของ minimap ครับ ก็จะไม่มีขึ้นให้นะ ส่วนเลเวลสองนี่ก็คือเอ่อ ถ้าสมมติเราโจมตีพลาดทั้งหมดสามครั้งพร้อมกันนะครับ มันก็จะเอ่อ cooldown การโจมตีคือแบบว่าไม่มีเลย ก็คือสามารถตีต่อได้เลยนะครับผม แล้วก็เลเวลสามนะครับผม เมื่อค่าแข็งแรง ค่าความแข็งแรงของตัวเองไม่เต็มก็สามารถปล่อย skill ได้บ่อยขึ้นนะครับผม ก็หมายถึงเลือดน้อยนะนะว่าง่ายๆ ส่วน skill ค้อนนะครับผมก็ข้อหนึ่ง เลเวลหนึ่งก็ตีแล้วมันจะเดิน slow นะครับผม ก็เลเวลที่สองก็สามารถถ้าตีโดนหนูนะ หนูจะไม่สามารถใช้ skill แล้วก็ไม่สามารถใช้ item ได้ชั่วขณะ ส่วนเลเวลสามก็เป็นลด cooldown skill ลงนะครับผม โอเค ก็ข้อเสียของตัวแมวทูตเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของเอ่อ นี่นะครับ ขอบเขตการโจมตี มันได้แค่สอง ซึ่งมันสั้นมากก็ต้องเอ่อกะจังหวะดีๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ มันต้องลองเล่นดู ถ้าเล่นบ่อยๆ ชินๆ ก็จะค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยแมวตัวนี้ โอเค ก็เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลยแล้วกันเนาะ อ้าว กลับมาละมา ผมมาจะมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับผม แมวทุดนะครับ แมวกรีดหรือว่าคนที่เขาเรียกว่าแมวกรีดแล้วกัน ปาไปก่อน ดื้อดื้อดื้อ โอ้ยโอ้ยติด <laughs> โอ้ย เขินเลยครับอย่างนี้ โอ้โหนี่เห็นปะเห็นปะ ตะกี้ตีไม่โดนนะครับ มันสั้นๆตีเดียวจริงๆนะ เห็นปะ มาครับ อ่า โดน โดนนะครับ โดนนะครับ เห็นไหมครับ ระยะการตีของมันสั้นมากเลยนะ สั้นแบบสั้นจริงๆครับผม อันเนี้ย โอเค ไปครับ ได้สามตัวนะครับ ลุยกันเลยดีกว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะไปออกข้างล่างนะครับ ท่ออเนกประสงค์ จริงๆได้เห็นไหม
The mice have picked up some cheese.
<laughs> เหมียวเหมียว เสียงร้องน่ารักมากเลย
The mice have picked up some cheese.
โดนแล้วครับหนึ่งตัว ติดระเบิดไปเลยครับ ตัวแรกผมต้องได้ด้วยความไวนะผมบอกก่อน <laughs> เพื่อนเขามาช่วยนะ
They pushed through a wedge of cheese.
อ่า เห็นไหม เขา เขาก็ไม่กล้าขึ้นมานะครับ เพราะเขาก็โดน โดนเหมือนกันนะตะเกีย
They pushed
อืม เสร็จไปอีกหนึ่งตัวครับ ระเบิดทำงานเรียบร้อย บินหนึ่งตัวครับ
The mice picked up some cheese.
อ่า เรียบร้อยไป เอออันนี้ผมอัพสอง ผมจำ skill แบบนี้นะครับ ค้อนสอง เออร้องสอง แล้วก็ติดตัวสองนะครับ มันจะช่วยกันได้ดีมาก จ้ะ จ้ะ เก็บไม่ได้ หลุดแน่เลย
They pushed through three wedges of cheese.
ไปครับ อ่า เจอรี่ตะกี้ไม่มีนกหวีด อ้าว สบายไปดีครับอย่างนี้ <laughs> ผมค่อนข้างกลัวตัวนกหวีดมากเลยนะ เพราะว่ามันปวดได้ดีมากนะครับ อ่า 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 โอเคไป เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง อ่า จบไปครับ ผมปล่อยให้เขาช่วยนะ แล้วเดี๋ยวผมจะลงไปอีกทีนึง
A mouse has been rescued.
กับดักไม่มีเลย มาครับ เขามาช่วยนะ โอ้ย
A mouse has been rescued.
อ่า อยากช่วยช่วยไปครับ ผมจะรอไปข้างล่างนะ ผมจะสลัดเล่นกับข้างล่างตรงนี้เลย เออ ผมอัพ skill ผิดไปด้วยนะ จริงๆผมต้องอัพคำรามก่อนค้อนนะ อัพกรีดก่อนนะ เพราะว่า skill กรีดดีกว่า เขาอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ เนี่ยลงมาละ รอดครับ
A mouse has been rescued.
เห็นไหมครับ เห็น เห็น skill ไหม ไวมากนะครับ รี skill แบบ รีการตีโคตรไวเลย
A mouse has been rescued.
อ่า โดนไปอีกหนึ่งครับ อ่า จบไปครับตัวนี้ อ่า ไปอีกหนึ่งครับ
A mouse has been rescued.
บินแน่นอนหนึ่งตัวครับ ไป ต่อ ผมจะเอาตัวนี้ ระยะการตีมันสั้นมากเลยนะ เห็นปะแบบสั้นแบบสั้นจริงๆนะ โอเค ไป พบตัวที่สามนะครับ ล้มนะครับ แบบนี้ล้มแน่นอน เรียบร้อยครับ นี่เลย เห็นไหม เห็น skill ของเอ่อตัวแมวร้องกรีดกรีดไหม แบบขี้โกงมากนะ ผมบอกตามตรงเลย ยิ่งแบบว่าเวลสูงๆ แล้วแบบเล่นโซนได้นี่ผมมองว่ามันโหดมากเลยนะตัวเนี้ย ผมไปเล่นตอนนี้คือถ้าผมเล่นเล่นหนูนะ ผมก็ยังแก้ทางไม่ค่อยถูกนะครับ ว่าควรจะแก้ยังไงกับไอตัวตอนแมวมันร้อง <laughs> โอเค ก็ผมก็รีวิว skill และก็การเล่นประมาณเท่านี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวถ้าสมมุติเอ่อแมวทุตนะครับเข้ามาเมื่อไหร่ หมายถึง skin S เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัว skin ให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับผม โอเค ก็วันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผม ไว้ฝากรบกวนติดตาม ICER4ZER ที วี ในเพจ Facebook แล้วก็ ICER4ZER Channel ในช่องทาง YouTube กันด้วยละกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ